ไม่รู้รายละเอียดไงว่าเออมันเป็นยังไงแต่เราที่ติดตามเบื้องหลังมาตลอดติดตามเบื้องหลังได้ไง
เออ เออเราใช่เราอยู่วงนอกที่รู้ทุกอย่าง
ถึงแม้ว่าพวกแกจะยืนยัน ว่าสมัยเนี้ยมันเปิดกว้างกว่าสมัยก่อน
พอดีมีปัญหานิดหน่อยว่ะ เจ๊กูเขาอยากคุยกับมึงอะ
อ่ะทุกคน
ค่ะทุกคนหลังจากที่เรา reaction นะคะนับสิบจบ
อี พีสิบไปแล้ว
อีพี สิบไปแล้วก็คือ
เดือดดาดตัวอย่างเดียว
เดือดมาก ตัวอย่างของ อี พี สิบเอ็ดคือเดือดมากเดือดแบบโอ้โหน้ำกะทิในมือเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดน้ำหยดก็คือเดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้เลยเพราะว่าแบบอะไรอ่ะหนูเป็นอะไรลูกคือแม่คือเข้าใจว่าคนที่ถ่ายรูปก็คืออยากจะเชียร์
เออ ใช่ตอนนี้กูเดือด อาจจะ อาจจะเชียร์เป็นจีอ่านับสิบจีน
ฝั่ง อ่าใช่นับสิบจีนคืออยากเชียร์
แล้วก็ไม่ได้มีความประสงค์ร้ายแต่ดนตรีอ่ะประสงค์ร้ายมาก
ใช่แต่ แต่การปล่อยของเขาอ่ะมันเลยทำให้เกิดสงครามใดๆเกิดขึ้นคือเป็นการปรูไปที่ชั้นสิบเอ็ดแล้วตัวอย่างคือมันน่าโมโหมาก
เออขึ้น แล้ว เออ
เอ๋ยมึงทำไมมึงร้องไห้ทำไมก่อน
ซึ่งร้องไห้ทำไมกูงงร้องไห้ทำไม
มึงร้องไห้ทำไม มึงเป็นแค่คู่จิ้นมึงไม่ใช่คู่จริงมึงก็อย่าไปทำลายความรักของคนอื่นเขาเข้าใจไหม
กูว่าอะสมมติว่าถ้ามึงเล่นเล่นกับนับสิบหรือมึงอาจจะนับสิบเป็นหญิงหญิงหรืออะไรก็ตามแล้วมึงได้การแสดงของนับสิบหรือมึงอาจจะเล่นเป็นชายหญิงกับนับสิบอย่างเงี้ยมึงจะร้องไห้ไหมวะถ้าสมมติแบบ
ไม่ร้องแต่คือเข้าใจป้าว่า
ไม่ แล้วแล้วพูดแกมึงจะพูดแกมึงจะพูดแกไม่ให้ไม่ให้แฟนเขาเสียหายด้วยเราพูดไงดีวะ
พูดไงไม่ให้แฟนเขาเสียหาย
เออแล้วก็แบบเอาไงดีวะ
ก็บอกว่าอาจจะเป็นการถ่ายงานหรือว่าการเล่นกันของเพื่อนๆมึงผู้ชายเล่นน้ำด้วยกันนะมันไม่แปลก
ใส่งาน ก็ก็เพื่อนอ่าเพื่อนเออ เออว่ะเออ
แล้วการถ่ายรูปอ่ะมันเป็นแค่รูปเดียวก็คือรูปที่เหมือนแบบเอ้ยกอดเอามันก็แบบเฮ้ยคนนี้จะล้มก็อุ้มก็พูดไปก็ไม่ได้ดูน่าเกลียด
เออ ใช่ใช่แล้วก็เป็นเพื่อนกันร้องไห้ทำไม เรา
ใช่แต่หนูร้องไห้ทำไมการร้องไห้ของลูกมันคือดึงดราม่าแต่ก็อย่างว่าก็คือแบบว่าคนข้างนอกอ่ะเขามองเข้ามาเขาก็ไม่รู้รายละเอียดไงว่าเออมันเป็นยังไงแต่เราที่ติดตามเบื้องหลังมาตลอดติดตามเบื้องหลังได้ไง
ทำไม เออ อืม เออ เออเราใช่เราอยู่วงนอกที่รู้ทุกอย่างมาตลอดเราจะรู้ว่ามันอะตอแหล
ใช่เราเลยรู้ว่า ใช่ก็คือต่อมาตอนนี้คือสตรอเบอรี่เต็มห้องไปหมด
แต่ว่า ถึงเราจะรู้ว่าในอดีตอะเออไม่ใช่ในอดีตคือเบื้องหลังของครอบครัวเขาเป็นยังไงแต่ว่าพอมันแบบถ้ามึงยังแบบนิสัยอย่างเงี้ยมันก็คงแบบมึงจะหาคนรักจริงๆได้จากไหนอะถ้ามึงยัง
อืม ก็คิดดูดิตัวเองไม่มีความสุขคนอื่นก็ต้องไม่มีความสุขถ้าเกิดคุณถือคตินี้ก็คือน่าโมโหมากเออเรื่องนั้นแหละที่กูบอกอะคือแบบ
มึงแต่ว่า ใช่ ทุกอย่าง
แม่งเอ้ยร้องไห้ทำไม
แล้วพี่ตาล พี่ตาลที่มึงรอคอยก็มาละ
ใช่พี่ตาลมาแล้วฉันเรียกมาเองแหละ
ตั้มอะตั้มไม่ไม่ไม่เท่าไหร่เหมือนตั้มเข้าใจทุกความรักเพราะตั้มก็มีความรักแล้วตั้มเข้าใจเพื่อน
ตั้มเข้าใจ ใช
แล้วตั้มก็เคยด่าเพื่อนขี้เสือกไป
่ อืม
คือทุกอย่างอะกูว่าตั้มยังเข้าใจมากกว่าพี่ตามแต่ว่าในฐานะสมมุติถ้ากูเป็นเจ้าของบริษัทแล้วกูทำซีรีส์เอาไงดีวะถ้าในฐานะถ้ามึงเป็นเจ้าของบริษัทแล้วทำซีรีส์แล้วเรื่องนี้เกิดขึ้นก็คุยแล้วก็กูว่าปรับให้เขาลงน้อยลงแต่ก็ไม่ได้
อืม ในมุมมองเขาก็อาจจะเป็นการตลาดเพราะว่าเขาก็ต้องยึดคู่หลัก
ใช่มันเป็นการตลาดมาก ใช่เป็น
มากมากกว่าคู่รองแบบว่าที่มันเป็นเรือรองๆอะไรที่มันไม่สามารถทำการเงินการงานได้อะไรอย่างเงี้ยอืม
มากกว่า ใช่เพราะมัน ใช่ เงินการเอ่อการเงินให้กับบริษัทเขาได้โฆษณาที่เขาอ่าได้ซื้อกับได้ซื้อมาเราก็ต้องเอาคู่หลักเพื่อให้มันดันเข้าไปแล้วทุกอย่างก็จะกลับมาเงินเม็ดเงินอะอยู่ที่บริษัทเขา
ใช่ อืม
อืมถ้าอย่างนั้นก็อยู่ที่มันอยู่ที่เขาสองคนแล้วว่าจะยังไงต่อกูว่าอยู่ที่นับสิบกับจีนเพราะบริษัทก็ต้องทำตามพาณิชย์มันไม่ใช่การบริจาคหรือเอ่อทำเพื่อการกุศลเพราะว่ามันเก็งกำไรมันต้องเอาเงินมาหมุนเวียนเลี้ยงลูกน้องเลี้ยงช่างกล้องไฟฟ้าและทุกๆอย่างอ่าเพราะฉะนั้นน่ะมันต้องอยู่ที่ตัวนับสิบแล้วก็ตัวของจีนกูว่าอันนี้
ก็ต้อง อืม ใช่ อืม อืม อืม
ก็ดราม่าอยู่มันกู
อย่าแต่ฉันอยากดูคนชื่อตาล
ดูทันใช่
ฉันรอคอยที่จะเจอหน้าเขา
เออ
เพราะฉันได้ยินชื่อเขามาตลอดและฉันรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนไม่ธรรมดา
มาต่อ
และฉันไม่ชอบ ไม่ชอบทั้งๆที่ไม่เห็นหน้าแต่ฉันก็จะดูว่า
แต่เออ
อี พี หน้า
เออ
นางจะมาแนวไหนทุกคนก็ต้องไปติดตามในอีพีสิบเอ็ด
แนวไหน แต่คิดว่านับสิบน่าจะรับมือได้
อือฮึ Yes
อ่ะแต่กลับมาที่ อี พี สิบ
อืม
ว่าเราชอบอะไรบ้าง อี พี สิบเอ็ดเราเกินจนเดือดดาลไปแล้ว
คือ อี พี สิบ เรารู้สึกว่าเขาให้คติสอนใจเราหลายๆอย่างอ่าอย่างฉากแรกที่ฉันชอบก็คือฉากชงชาของแม่ของแม่นับสิบ
อยากเรื่องครอบครัว อืม ใช่ไหมคะ อ่าที่บอก
เอ้ยของแม่จีน
อ่าใช่
ที่เหมือนแบบบอกว่า อ่ะลูกลองชงชาซิลูกก็ชงชาแล้วพอกินโอ๊ย
แม่ไม่สับ อ่า แล้วไม่เหมือน
รสชาติไม่อร่อยเลยแม่ นั่นแหละลูก ก็คือแม่ไม่สามารถมานั่งชงชาได้ ลูกจะต้องเหมือนแบบมานั่งหาวิธีชงเอง
ในทุกวัน วิธี
เพื่อให้เหมือนแบบชาเนี้ยมันอร่อยขึ้น
อร่อย
ก็คือแบบมันก็เป็นคติสอนอย่างนึงว่าเหมือนแบบสุดท้ายแล้วสิ่งที่คุณเลือกอ่ะ
เออ
คุณก็ต้องหาวิธีผ่านปัญหาของคุณไปให้ได้
ใช่หาวิธีแก้
ใช่ซึ่งฉันชอบมาก เออ หาวิธีแก้ปัญหาไปให้ได้ เพื่อทำให้
แม่ไม่ได้อยู่ตลอด
รสชาติของชาเขียวเนี้ยมันอร่อยเหมือนกับรสชาติของความรักของคุณ
มัน
ก็ต้องทำให้มันอร่อยในเมื่อคุณเลือกแล้ว
แต่มันมันคล้ายๆเหมือนแบบแม่ไม่ได้ปกป้องคล้ายๆกันไหมคล้ายๆกันว่าแม่ก็ไม่ได้อยู่ปกป้องหรืออยู่แบบตอนมาน้ำตา
ใช่ตลอดกาลอืม
ไหลตลอดกาลอะไรอย่างเงี้ยแต่นับสิบมาก็ดีนะมันเหมือนแบบปัญหาอะไรใหญ่ๆหรืออะไรเงี้ยถ้าไม่ใช่นับสิบอะกูรู้สึกว่าไม่รู้ว่าใครจะมาอยู่เคียงข้างกับจีนเพื่อแก้ปัญหาไขปัญหาต่างๆเลยอะคือนับสิบมันทั้งฉลาดเจ้าเล่ห์เหมือนที่พ่อของแกงส้มได้พูดไว้อะว่าแบบนับสิบฉลาดนะรู้จักการแก้ไขปัญหาทุกๆอย่างมองคนออกอะไรเงี้ยตอนที่อ่าจีนพูดกับพ่อไอ้พูดกับนับสิบว่าถ้าพ่อกูไม่ยอมอ่ะมึงจะเอาที่ดินไหนมาแลกแล้วแล้วนับสิบก็บอกว่าคือพ่อของจีนอ่ะไม่ใช่นักธุรกิจแล้วก็ไม่ได้มองจีนเป็นสิ่งของแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยมองเห็นคุณค่าในตัวจีนแล้วผมก็คิดเหมือนพ่อของจีนนะครับอะไรเงี้ยกูก็เลยแบบโอ้แม่เจ้าดูเป็นความจริงเหมือนที่นับสิบได้พูดไว้ว่าแบบพ่อของจีนอ่ะไม่ได้มองจีนเป็นสิ่งของแล้วก็แบบเออแบบว่าเออก็เห็นคุณค่าของทุกคนเห็นคุณค่าของครอบครัวมากกว่าเงินตราและสิ่งของใช่อันนี้กูก็ชอบ
อืมอืมอืม อืมอืม อืม อืมอืม อืม อืม ใช่ อืม ใช่ ใช่ แล้วก็ชอบอันนึงด้วย ด้วยความเจ้าเล่ห์ของนับสิบที่เราก็สัมผัสได้ตั้งแต่
อืม อืม
อี พี หนึ่ง อี พี สอง อะไรอย่างเงี้ย แต่พอมา อี พี สิบ โอ้ เจ้าเล่ห์ถึงขั้นแบบเล่นกับพ่อเล่นกับพ่อตัวเองแบบว่า
อืม เออ
เนี่ย ถ้าพ่อไม่ให้นับสิบคบกับจีนอะแกจะทำยังไง
เออ
แล้วนับสิบก็บอกว่า
เออ ที่ดิน
ที่ดินตรงเนี้ยที่ดินปากน้ำอะไรเนี่ยเออ
มึงได้เออ เราเออ
พ่ออยากได้ไหมครับ อะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
เออ แล้วบอก เอ้ย ใครบอกแกว่าฉันอยากได้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมไปดิวมาให้
ได้เออ ได้
อะไรอย่างงี้แล้วแบบกลับคำเออพ่อไม่น่ารีบกลับคำเลยพ่ออุตส่าห์ให้ผมครบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็บอกว่าเอ้าก็ฉันจะให้แกไปดิวให้อะไรประมาณเนี้ย
เออ
แล้วแกก็เลยบอกว่าถ้างั้นอ่ะพ่อก็ต้องไปคุยกับลุงทีให้ผมนะถ้าลุงทีไม่ยอมอ่ะเห็นปะ
เออ มันมีความแบบแลกเปลี่ยนตลอดเวลา
คือมันแบบเออ ใช่ถ้าจะให้ผมเหนื่อยขึ้นคุณก็ต้องไปคุยกับลุงทีให้ผมนะอะไรอย่างเงี้ยโอ๊ยมันแบบ
เออ แม้แต่พ่อก็โดนการ
เออแต่พ่อก็โดนเหมือนกัน
การแบบแลกเปลี่ยนนี้ความเจ้าเล่ห์นี้อะไรอย่างงี้
จริงจริง
อ่ะแล้วมีอะไรอีกไหมที่ชอบ
เออแล้วก็เป็นฉากข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยที่เหมือนแบบว่าเล่นน้ำทะเลด้วยกัน
หลังๆ นะเออชอบชอบชอบ
คือมันเป็นมูดที่แบบว่าหุย
บิวได้ดีนะฉันว่าทุกอย่างที่แบบ
ใช่ แล้วจีนคือน่ารักมากจีนคือแบบตาแป๋วอะ
เออ มึงอีกอีกนิดเดียวก็พรีเวดดิ้งแล้วมันก็แต่งงานแล้วก็เป็นเอ่อมีครอบครัวได้แล้วนะคือแบบถ้าไม่มีเรื่องแบบอีเนี่ยมาขึ้นมาแต่ก็เพิ่งนึกได้ว่าแบบพอดูตัวอย่างเสร็จแล้วก็เพิ่งนึกไปว่าตอนที่แบบจีนนั่งดู
ใช่ จริง
ทีวีอ่ะแล้วนับสิบมาให้แปะหน้ามาร์ทอ่ะฉันลืมไปว่านั่นมันคือซีรีส์ที่เพิ่งฉาย อี พี หนึ่งแล้วพอมันเป็นเรื่องเนี้ยเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นหมายถึงเรื่องของแบบแฟนเฟิร์นที่แบบมาหนึ่งสองสามสี่อ่ะ
อ่า อืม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 
มันเลยทำให้แบบว่าเอออ่าการสั่นคลอนของซีรีส์อ่ะมีนิดนึงเหมือนกันเพราะเหมือนแบบก็ตามที่เราเข้าใจว่าคนเราจะไม่เชื่อว่าคนข้างในซีรีส์เป็นแฟนกันจริงๆก็ต่อเมื่อแม่งพิมพ์ว่าแบบเขามีแฟนนอกเรื่องจริงแล้วนะชื่อคนนี้เอออย่างเงี้ยเออก็เลยเข้าใจแต่ก็ไม่รู้คือของของกูอะคือไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้แบบได้แบบสองคนนี้ราบรื่นไปยกเว้นว่าสองคนนี้จับมือกันแน่นพอแล้วก็ผ่านกันไปได้แบบในฐานะของผู้บริหารบริษัทอย่างเงี้ยกูไม่สามารถเห็นใจทั้งสองคนได้เลยเพราะว่าไม่งั้นอะเม็ดเงินของบริษัทกูก็หมุนเวียนไม่ได้หรือฐานะของพี่ที่มึงอยากเจอก็คือพี่พี่อะไรพี่ตาลเหมือนกันอะเออมันก็ต้องเม็ดเงินของเขาก็ต้องหมุนเหมือนกันอะมันก็เลยแบบ
อืม อืม อืมอืมอืม อืม อืม พี่ตาล อืม อืม
ถ้าฐานะนั้นอะฉันไม่รู้แต่ถ้าฐานะของจีนกับกับอ่านับสิบอะคือมึงต้องทำสองคนนี้ให้ดีที่สุดอืมคือเข้าใจทุกฝ่ายเลยนะแต่ว่ากูไม่รู้ว่าทุกฝ่ายไม่ไม่สามารถเห็นใจอย่างอย่างแบบอย่างนู้นอย่างนั้นได้อะทุกคนไม่สามารถเขาเรียกอะไรวะทำตามใจ
อืม อืมอืมอืม
ของ ของเขาเรียกอะไรวะของของไปได้ทุกเรื่องอะในในความใช่ในความชอบที่มึงอยากชอบการแสดงแล้วเป็นดารา
อืมอืมทำตามใจตัวเองได้ทุกเรื่อง อืม
ในในความชอบนั้นอะเหมือนเหมือนก็เคยมีคนพูดอยู่แบบมันไม่มีมันต้องมีบางอย่างที่มึงไม่ชอบแล้วก็ไม่สามารถทำตามใจได้ทุกเรื่องในทุกอาชีพด้วยซ้ำที่มันแบบอาชีพบางอาชีพก็ต้องการความน่าเชื่อถืออย่างเงี้ยมันจะมาเอิกอักเงี้ยก็ไม่ได้อะไรเงี้ยก็ก็เลยเข้าใจนะแต่ก็อยากกูเข้าใจว่ามันมีดราม่าแหละเพื่อว่ามันมันจะได้ยืดไปถึงเอ่อ
อืม อืมอืมอืม จริง
อี พี สิบเอ็ดและ อี พี สิบสอง แต่คิดว่ามันน่าจะ
อืมอืมอืม
happy เพราะว่านับสิบเลยมากอ่ะเจนมีอะไร
แต่ก็ถือแต่ก็ถือว่าเป็นดราม่าที่ใหญ่เหมือนกันเพราะว่าเหมือน อี พี สิบมันก็ปูไป อี พี สิบเอ็ดได้อย่างดีก็คือเหมือนที่แบบว่าพ่อของนับสิบและพ่อของจีนแบบพ่อแม่ที่เขาแบบกังวลว่าแบบขอให้ผ่านปัญหามันไปให้ได้นะลูก
อืม เออเขาก็พูดมาแล้ว
ก็คือเหมือนแบบถ้าคุณเลือกที่จะคบกันแล้วอ่ะก็ขอให้ผ่านปัญหามันไปให้ได้อ่ะพอพูดถึงปัญหาปุ๊บปัญหากูมาเลยปัญหาก็มาเลย
ปัญหาก็มา
อี พี สิบเอ็ดก็คือแบบนั่นแหละแต่ก็บางทีกูก็แต่ว่าบางบางทีในความรู้สึกเรานะเราก็รู้สึกว่านับสิบอ่ะก็เหมือนแบบคิดถึงจีนมากเกินไปอะไรเงี้ยในบางทีที่แบบเออเราทำงานอยู่ก็อยากให้แบบอยากให้นับสิบแบบโฟกัสที่งาน
เดี๋ยวมึงก็เจอคำ
มากกว่าที่จะมองแบบเอ๊ะไปหาจีนอะไรอย่างเงี้ย
เออ มึงแต่แต่เดี๋ยวมึงก็เจอคำยอของนับสิบว่าเพราะนะเพราะว่าคุณจีนน่ารักอะครับกูแบบจ้ะกูก็จะอ้วกเหมือนกันแต่กูจะ แต่กูก็จะโอ๊ยพวกมึงก็ช่วยทำงานก่อนไหมล่ะ
ก็รู้ เออ ใช่ก็รู้แต่ว่าแบบว่า
แต่ตอนคืนยังยังมาเจอกันได้อืม
ใช่ ตอนคืนก็เจอกันได้อะไรอย่างเงี้ย
กันได้
ก็แบบก็ไม่ต้องมองหาตลอดเวลาก็ได้
แล้วก็มี
เหมือนเหมือนช่างแต่งหน้าถาม
แล้วไม่อีกอย่างวิดีโอคอลอ่ะเออมองบนค่ะเออใช่ไหม
เออ มองบนใช่ กูชอบ กูชอบช่างแต่งหน้าที่แบบว่า มองหาอะไรคะ เปล่าครับ งั้นมองบนค่ะ
มองบน กูชอบ
เหมือนมันรำคาญอะ เลยให้เราสิบมองบน
เออ เออกูก็โอเคอ่ะ
เออ
อี พี สิบมีอะไรอีกไหมของกูของกูก็จะมีฉากเรื่องพ่อเรื่องการพูดเรื่องว่าเอ่อจีนมีค่ามากกว่าสิ่งของอันเนี้ยกูกูชอบแค่ประมาณตรงนี้
อืม
แล้วก็ชอบตอนที่แบบพ่อของนับสิบแล้วก็แม่ของจีนเลยก็พูดกัน
เออ เออ
เรื่องต้นไม้อะไรเงี้ยดัดกันตลอดก็หมายถึงแบบพ่อกับแม่เลี้ยงเลี้ยงนับสิบมาตลอดอะไรเงี้ย
เออเออ เออ ใช่
ถึงเวลาต้องปล่อยมันไปตามยถากรรมแล้วก็เติบโตใช่มีปัญหาทุกอย่างก็ต้องเข้าไปปะทะเองอะไรเงี้ยกูกูโอเคนะกูว่าโอเคแล้วกูว่าที่แม่สองคนที่ตอนแรกมาทิ้งขยะแล้วแบบงงๆอยู่ว่าเราควรทำตัวยังไงกูเข้าใจนะมันเหมือนแบบมันเหมือนอยู่ดีมึงมีระเบิดลูกใหญ่มาปึ้มแล้วก็คือแบบกูควรตื่นเช้ามากูควรจะยังไงดีกูควรไปเป็นเหมือนเดิมไหมหรืออะไรไหมกูเข้าใจแม่เออแม่เขาสองคนฉันโอเคเออ
เติบโตเองโดยที่เราไม่ต้องดัด อืม อืม เออเหมือนตกใจ ช็อกอยู่ไม่รู้จะคุยอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็ถือว่าเป็น เป็นการปูไปหาปัญหาที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันใช่
ใหญ่ใช่ แต่ก็
ฉันอุตส่าห์ฟินๆอยู่ตอนสุดท้าย คือตอนแรกมันก็ปูมาเครียด แล้วก็เออสดใส แล้วก็มาฟิน
แต่
แล้วสุดท้ายก็เครียดอีก
แล้วก็แล้วก็เครียดอีกเออแต่ว่าตอนตอนที่อยู่ทะเลอ่ะกูว่านั่นสดใสโคตรๆสุดๆแล้วนะแต่มันไม่ควรแบบมีปัญหาใหญ่ใหญ่มารองรับอีกอ่ะเออแต่ก็เพื่อเข้าใจเพื่อแบบแม่มันขยายไป
จริงจริง
อี พี หน้าไงมันจะได้มีครบสิบสอง
ใช่
อี พี อะไรเงี้ยคืออีกเรื่องนึงมันมันจะ อี พี สิบอ่ะมันเหมือนจะในเรื่องสถาบันครอบครัวเป็นสถาบันหลักที่แบบ
ใช่ใช่ อือหือ
พอเข้าใจเรื่องสถาบันครอบครัว
อืม
ที่เหลือมันจะก้าวปัญหากี่ร้อยกี่พันอย่างมันจะก้าวได้เพราะว่าเหมือนข้างในมึงแข็งแรงแต่ถ้าข้างในมึงยังกรึกกรึกกรึกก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 วงหรือว่าเปราะบางอยู่อ่ะมึงจะก้าวไปยังไงมันแบบหันหลังก็เหมือนจะมีคนแทงอยู่ตลอดเวลาแต่หันหลังตอนนี้คือแบบครอบครัวเข้าใจแล้วแต่ข้างหน้าเออทีเนี้ยมึงไฟได้ตลอดเวลาอันนี้ก็เลยชอบเรื่องที่สถาบันครอบครัวเรื่องเนี้ยเข้าใจเออถึงว่าจะทำใจยากนิดนึงอ่าพ่อจีนกลัวเกินไปนิดนึงก็ไม่ได้เกินไปหรอกเขาแค่กลัวว่าแบบเขาจะเจ็บปวดเหมือนที่ตัวเองเจ็บปวดที่พ่อเขาเจ็บปวดอะไรเงี้ยอืม
ใช่ กรวงกรวงอยู่ อืม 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 แต่ก็ชอบตรงที่พ่อพูดอะที่พ่อพูดกับแม่ว่าแบบไม่อยากให้คนเกลียดลูกเราไม่อยากให้คนนินทาหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่เรามองว่าจริงๆโลกก็เหมือนที่พี่จีเคยพูดไปใน reaction เนาะว่าแบบจริงๆแล้วโลกมันไม่สามารถแบบจับคู่ให้คนแบบเอ้ยคนดีก็ต้องเจอคนดีตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยคือมันคือมันจะไม่เป็นอย่างนั้นเว้ยคือโลกอะมันจะทำให้เราแบบว่าคนดีก็ต้องเจอคนเลวคนเลวก็ต้องเจอคนดีอะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องเจอคนทั่วๆไปบ้างแต่ก็อย่างที่พี่จีบอกสถาบันครอบครัวคือครอบครัวหลักถ้าเกิดข้างในเชื่อมั่นในตัวจีนแล้วอะไรเงี้ยจีนก็สามารถแบบว่า
เออเออใช่ไม่ มัน เจอ เจอ บ้าง ไปอ่ะ เออ ที่เหลือมันก็จะเดินออกไปแล้ว
ก้าวข้ามทุกอย่างได้อะไรเงี้ยก็เหมือนที่แม่บอกแหละ
อืม ทุกอย่างเปิดตัว sorry sorry
ใช่ เอสเอสได้
เออ
โคตรดำน้ำเลย
ไม่ได้ก็จบคลิปนี้ไปแล้วนะคะ การ recap ของนับสิบจูบ อี พี สิบ เดี๋ยวไปติดตาม อี พี สิบเอ็ด สิบสอง หรือมันจะจบ อี พี สิบสอง น่าจะ สิบสอง นะ
ใช่
ได้ทุกวันพุธนะคะ ทางช่องสามหรือดูย้อนหลังได้ Wetv ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาว The Moment Chill ด้วยนะจ๊ะ
มีอะไรคอมเมนต์มาใต้ล่างแล้วเดี๋ยวจะแปะลิงก์อ่าคลิปนี้ไว้ใต้ล่างนะคะ
Yes
คลิปเต็มๆของนับสิบจะจูบ อี พี สิบ นะคะทาง
อือฮึ
Wetv ไว้ข้างล่าง โอเคไปติดตามกันด้วย เดี๋ยวพวกเราไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย